ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอาเฮียนะฮะวันนี้ก็ มาพูดถึงเรื่องของการอัพตัวละครนะ ว่า <coughs> เราจะทำยังไง สมมุติว่าเราชอบตัวนี้เราอยากจะปั้นตัวนี้นะ <coughs> มันก็จะมีประมาณ สามสี่อย่างนะ <coughs> อย่างแรกที่เราต้องรู้ก็คือ อ่า เบสิกที่สุดก็คืออัพดาวนะ <coughs> โอเค นี่นี่นี่ ถ้าตัวที่เป็นหนึ่งดาวใช่ไหมเราก็จะใช้ หนึ่งดาวมาอัพเหมือนกันนะ เราก็นับไปเลยเนี่ย <coughs> ตัวที่ไม่ใช่เวลหนึ่ง <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค <coughs> ไอตัวที่เป็นเวลหนึ่งอ่ะเอามาอัพอย่างนี้ แล้วก็จ่ายตังไปฮะ แค่นี้ฮะ การอัพดาวง่ายๆ easy นะอย่างแรก เดี๋ยวมาดูอย่างต่อไปกันนะ <coughs> เอ่ออย่างต่อไปก็คือ พอถึง สักขั้นหนึ่งเนี่ยมัน จะไป อัพดาวมาที่ห้าดาวใช่ไหมมันจะตันแล้ว ก็ต้อง awake ก่อนฮะ นี่ awakening ตรงนี้นะ โดยการใช้ ไอ้พวกคริสตัลอะไรทั้งหลายนะ ระดับกลางระดับสูงที่มาลงกันตรงนี้นะคริสตัลเวลเคฟเนี่ยนะ <coughs> โอเค พอ awake เสร็จแล้วมันก็จะเป็น สี่ดาวห้าดาว อัพไปเรื่อยๆจนถึงหกดาวตันใช่ไหม พอหกดาวตันแล้วทีนี้ เวลมันจะตันอยู่อย่างนั้นจนกว่าเราจะ อืม boost เป็นดาวแดงนั่นเองนะ การทำเป็นดาวแดงเนี่ย rank boost <coughs> มันจะต้องใช้นี่เจ้าขวดนี่นะ นี่ฮะ Legend Booster ก็คือขวดนี่ก็จะใช้ อ่า ไม่เหมือนกันนะ ถ้าถ้าเป็นตัวสมมติเป็นสามดาวอะไรอย่างนี้ก็จะใช้เป็น booster ของสามดาวนะ ก็หาได้จากการที่มาซื้อนี่เลย Honor Shop อืม นี่นี่นี่พวก booster อะไรเนี่ย Legend อะไรเงี้ยนะ <coughs> นี่ถ้าสี่ดาวก็เป็นตัวนี้สี่ดาว แล้วก็ อืม อ่าสามดาวสี่ดาวอะไรเงี้ยแหละ อยู่แค่ตรงนี้เองนะ ทุกๆสามดาวแค่ห้าร้อยนะ ทำไมของมันไม่ มันเต็มตลอดเลย <coughs> อ่ะก็ อ่า ต่อไปพอเป็นดาวแดงแล้วใช่ไหม เดี๋ยวอัพให้ดูสักทีก็แล้วกันนะ อ่า อิซาเบลแล้วกัน ฉันเลือกนาย แน่ rank boost อ้าวยังไม่มีขวด เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อขวดมาอัพให้ดู ว่าเป็นดาวแดงยังไงนะเอ้ยจริงๆเข้าตรงนี้ก็ได้หรือเข้าตรง shop ก็ได้เหมือนกัน อ่าซื้อจ่าย นะ อ่า นี่สมมติสมมติสามดาวใช่ไหม จะใช้ อ่า ไปไหนนะวะ นี่นี่ดาวแดง ตอนนี้ดาวแดงอันเดียวใช่ไหม ถ้าจะอัพเป็นดาวแดงขั้นสองก็จะใช้แค่ อ้าวไม่ใช้ไม่ได้ อ๋อ อันนี้มันตัวสี่ดาวนะ โอโอเค <laughs> เบอร์เบอร์ฮะช่วงนี้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าสี่ดาวนี่ เอาเต็มอีกแล้วเว้ย เอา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  โอเค ก็ ไอแต้มนี้ก็หาง่ายๆนะ แค่ลง arena ลงตีคนแค่นั้นเอง อ่า มาแล้ว เนี่ยใช้แค่อันเดียว ก็จะอัพเป็นสองได้เลย ก็คือถ้าหกดาวก็จะใช้ทั้งหมดหกขวดก็จะเป็นดาวแดงหกเลยนะ มันก็จะเพิ่ม max level แค่นั้นเองฮะ ทำให้เพิ่ม max level มันก็ดีเหมือนกัน มันจะเพิ่ม stat ของเรานะ เวลา level up อะไรเงี้ย อ่ะใส่อัพ level <coughs> เนี่ย support มันก็เนี่ย มันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มเลือดเพิ่มอะไรเงี้ยนะ ถ้าสายอื่นก็จะเพิ่มโจมตีเพิ่มอะไรงี้นะ อ่า อันต่อไปฮะ เราจะอัพ skill ต่อไปคือ skill เนี่ยแหละนะ <coughs> ก็มันจะมี อืม ใบอัพ skill โอเค อัพ skill นะ ก็จะใช้ตัวเดียวกันที่ซ้ำหรือว่าจะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร สมุด skill อะนะ สมุด skill นี่พวกเนี้ย ของแต่ละระดับก็จะแบ่งกันอีกทีหนึ่งนะ มันก็เลยทำให้อัพ skill ง่ายเหมือนกันนะ ไม่ต้องคอยหาเปิดตัวซ้ำอะไรอย่างนี้เป็นเหมือนตัวช่วยเราในการอัพ skill แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะอัพได้เต็มแค่เก้านะ มันจะเต็มสิบห้าไม่ได้ มันจะ อ่า ถ้าอัพไปจะสุดแค่เก้าอัพตรงนี้ แล้วก็ ต้องเอานี่ครับผู้ช่วย companion อ่า ก็คืออัพได้เต็มห้านะไอ้เจ้าผู้ช่วย ผู้ช่วยนี่ก็ต้องเปิดหาตัวซ้ำหรือว่าหรือว่านะ เอ่อ เฟด <coughs> ก็คือ ให้ของให้กิฟต์ให้อะไรเงี้ย มันก็จะได้ตัวเจ้าผู้ช่วยนี่มานะ ถ้าครบถ้าเนี่ยห้าร้อยอ่ะนะ ก็จะได้ค่อยๆอัพ ผู้ช่วยก็จะ อ่า เวลตันที่ห้าฮะ นี่ห้า ก็จะตันอย่างนี้ <coughs> นะ อ่า ต่อมาก็จะเป็น มันจะตันแค่สิบสี่ใช่ไหม แล้วถามว่าทำให้เป็นเวลสิบห้ายังไงนะ ก็คือนี่ฮะ เจ้าโซเกีย อ่า <coughs> พูดรวมไปเลยแล้วกันนะ คลิปนี้ ก็คืออัพ เลเวลของสวมใส่ให้มันเวลสิบ ทั้งสามชิ้นเวลสิบสามชิ้นนะ ไม่ต้องบวกก็ได้หรือบวกก็ได้ ไม่ต้องบวกก็ได้แค่เวลสิบสามชิ้น อ่ะ เอางี้ดีกว่า จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะ มันก็จะเพิ่มอีกหนึ่งเลเวลเป็นเลเวลสิบห้าตันแล้วนั่นเองฮะ นี่สุดแล้ว ถ้าอัพแค่สองอย่างจะแค่สิบสี่ใช่ไหมก็มาเปิดหาโซเกียหรืออะไรก็จะเป็น แล้วก็อัพให้เป็นเวลสิบก็จะได้อีกหนึ่งเลเวลฮะ เป็นเวลตันนั่นเองเนอะ แล้วก็มันมีอีเวนต์บอกว่า เหมือนเห็นแวบแวบแวมแวม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โซเกียมันเปิดตรงไหนเอ้ย อ่ะ นี่ <coughs> เอ้า อีเวนต์จบไปแล้วนะ ก็เออเนี่ยแหละ มาเปิดตรงนี้ก็จะได้ชิ้นส่วนโซเกียหรือว่า อ่า มาลงไอ้เจ้าวันละสี่ครั้งนี่แหละนะ ใน challenge นี่แหละ โคโอพีเลสเนี่ยนะ <coughs> ก็จะได้เกียร์มา พอได้เกียร์มาเราก็ มากดอัพเลย เวลอัพ อ่ะ เนี่ย อัพไปเรื่อยๆจนเวลสิบนะ เฮ้ย นี่มัน อ่า ถ้าตัวสี่ดาวก็บางตัวก็อาจจะต้องเก็บไว้ก่อนนะ เผื่อใช้หรืออะไรอย่างนี้นะ ก็โซเกียนะ แนะนำว่า อ่า ถ้าใครจะอัพนะ เดี๋ยวพูดไปเลยแล้วกัน อ่า ดูสังเกตดูอันนี้ ปาปาปา สามอย่างเนี่ย <coughs> ชิ้นที่ดีที่สุดก็คือชิ้นสุดท้ายนะ amulet เพราะมันบวกทั้งเลือดแล้วก็โจมตีด้วยนะ ลองสังเกตดู นี่ไง คือเวลเท่ากันก็บวกเท่ากัน แต่ว่าไอ้นี่มันจะบวกสองอย่างนะ ถ้าอัพก็คืออัพชิ้นสุดท้าย นั่นเองฮะ มันจะหายากด้วยนะ <coughs> แล้วก็การตีบวก เวลอัพก็ใส่ ถ้าเป็น ถ้าจะบวกหนึ่งก็ต้องเอาชิ้นส่วนหอยตัวเนี้ย ชิ้นส่วนไหนก็ได้ ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าชุดหรืออะไรก็ก็ได้หมดนะ มาอัปเกรดมาเป็นบวกหนึ่งบวกสอง แต่โอกาสติดแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ แต่ว่าถ้าเอาไปเป็น อ่า level up เนี่ย มันจะเพิ่มโบนัสด้วยนะ ทำให้อัพเวลได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ก็ถ้าใครคิดว่าดวงดี ก็อัปเกรดไปนะ แต่ถ้าใคร เอาชัวร์ก็อัพเวลก่อนก็ได้ฮะ อ่า แล้วก็ล็อกไว้อย่าลืมล็อกนะ เพื่อเรา ไปพลาดกดเกิดอะไรนะ ยุ่งเลยนะ นี่ฮะ ก็จะ เป็นชิ้นที่หายากจริงๆนะ อ่า ก่อนหน้านี้เหมือนมันมีอีเวนต์อะไรเฮียก็ไปเปิดเล่นอยู่นะ แต่ก็เกลือๆ <laughs> ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ นะ มันก็อย่างว่าอยู่ที่ดวงนะ เกมกาชาก็จะอย่างนี้แหละ ก็ไม่เป็นไรนะ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ใช้นะ โอเคแล้วน่าจะ <coughs> มีอะไรอีกไหมเอ่ย การอัพตัวละคร ก็น่าจะประมาณนี้เลยนะโดยหลักๆแล้ว ไอ้พวก <coughs> อ่าเผื่อใครมีข้อมูลก็มาแบ่งปันกันหน่อยนะว่าไอ้พวกอะไรเนี่ย refiner อะไรพวกเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรกันนะ แล้วก็ไอ้พวกเนี่ย soul stone เนี่ยนะมันเอาไว้ทำอะไรเอ่ยนี่เฮียยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะ ราคาก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่อ่ะแต่ก็อยากรู้มันเอาไว้ทำอะไรนะใครรู้เพิ่มเติมก็ มาคอมเมนต์บอกกันสักหน่อยนะ เพราะว่าเฮียก็ส่วนมากก็ทำแค่นี้อะนะ ยังไม่ได้บวกไม่ได้อะไรดี <coughs> ก็ผู้เล่นใหม่ก็ ลองไปดูนะเฮียก็ ถ้าทำ tier list เนี่ยมันจะค่อนข้างนานมันหลายอย่างเหมือนกันนะเพราะมัน บางตัวมันปั้นง่ายบางตัวมันเก่งแต่ว่ากว่าจะเก่งมันต้องปั้นกว่าจะถึงอะไรเงี้ยนะอย่างที่เขาบอกอะไร มีคนตอนนั้นเมนอะไรนะไอ้เจ้า นาตัส <coughs> เนี่ยกว่ามันจะเก่งเนี่ยมันต้อง บวกสิบสองเลยนะแล้วเป็นตัว legend ที่ บวกสิบสองมันถึงจะเก่งนะถึงจะ cast already ที่เขาบอกมานะ มันก็มันก็เก่งแต่มันแบบปั้นยากใช่ไหมสำหรับสายฟรีหรือสายเติมบางทีก็เออกว่าจะเติมได้เจ้าไอ้นี่มาหรือว่า กว่าจะอัพ skill มันถึงสิบสองมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมแค่ตัวเดียวเอง อะไรอย่างนี้นะมันเลยแบ่งหลายหลายอย่างมากแบบ เฮ้ยไอ้นี่เก่งแต่ว่าบางตัวบางตัวไม่เก่งอ่ะแต่ว่า ถ้า combo เนี่ยเก่งขึ้นมาเลยอะไรอย่างนี้นะ มันก็มีหลายอย่างฮะ tier list ก็เลย ไม่รู้จะได้ทำเมื่อไหร่นะ <laughs> มันต้องดูหลายอย่างเหมือนกัน แต่ก็อาจจะทำคร่าวๆไว้ให้ดูแล้วกันนะตัวที่แบบเออเก่งในตัวเลย หรือว่าไม่ต้องใช้ของเยอะก็เก่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวว่างๆจะไปลองนั่งไล่ดูแล้วกันนะ ก็วันนี้ก็ <coughs> เนี่ยมาบอกวิธีการอัพตัวละครนะ ของเฮียก็จะทำแค่ประมาณนี้แหละนะ แล้วก็เออใส่รูนใส่อะไรก็ไม่มีอะไรฮะ <coughs> แค่นั้นเองนะ <coughs> ก็ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็ พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะแล้วก็มีอีเวนต์ไอ้เจ้า Rune Temple กลับมาแล้ว ไม่ได้กลับมาหรอกนะมันเพิ่งมา เพิ่งเพิ่งเฮียเพิ่งมาลงนะมันก็ อ่าเฉพาะชั้นล่างๆเท่านั้นนะที่จะได้ เข้าอีเวนต์กับเขานะบนๆไม่ได้อะไรนะ โอเคก็เตือนไว้แค่นี้นะอย่าลืมมาเล่นกัน นะบ๊ายบาย